เป็นไงบ้างครับวันนี้ เหมือนเพนกวินในมาดากัสการ์เลยนะเมื่อกี้ รู้ไหมเราอยู่ไหนเนี่ย
โรงแรมอเมริกา
โรงแรมอเมริกา ชอบไหม ชอบเพราะอะไรอ่ะ
It has everything.
อะไร everything
It has everything that she likes.
นี่คือใจกลางเมืองเลย เราอยู่โรงแรม Sinthornmidtown นะครับ ก็เป็นโรงแรมที่แบบเกินคาดเรามาก วันนี้จะพาไปดูว่าตอนเช้าเราทำอะไรมาบ้าง ก่อนที่จะถึงเย็นตอนเนี้ย
I see the pool. It's right there.
โอ้ พูของใครไม่รู้ที่นี่ก็มีพูนะ
ปูปูเหรอ
ไม่ใช่พู <laughs> พูให้น้ำไม่ใช่พู
You were supposed to play with her sister with that football. You were supposed to come here and play football with her friend behind that pool.
เหม็นใครเลย
Yeah.
นี่เราก็ได้เดินทางจากบ้านเราขับรถค่อนข้างไกลทีเดียวครับ 20 กว่านาทีถึงแล้ว
20 นาที
นี่ก็ยังอยู่เรายังอยู่ในกรุงเทพนะ พาเด็กๆมา
Mom, I see the pool.
นอนที่นี่ 2 วัน 1 คืนกำลังแบบตื่นเต้นกับสระน้ำที่ไม่ใช่ที่นี่ เราไม่ได้เที่ยวต่างจังหวัดเพราะว่าต่างจังหวัดบางทีเราขับรถไกลเด็กก็ต้องการแค่เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นสระว่ายน้ำเล่นของเล่น เคยได้ยินคำว่า staycation ไหมครับ
Stay ก็คืออยู่ cation ก็น่าจะมาจาก vacation
เป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าเราอยู่กรุงเทพเราก็เที่ยวกรุงเทพ
เที่ยวในถิ่นของเรา
ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่าแต่ประมาณนี้เนี่ยนี่คือโรงแรม Sinthornmidtown ซอยหลังสวนอยู่ใจกลางเมืองเลยเปิดใหม่นะครับดูดีมากเหมาะกับครอบครัวจริงๆโคตรเหมาะเลย
เขาจะ make herself at home.
จัดเหมือนอยู่บ้าน เอาของเล่นที่บ้านมาด้วย
เดี๋ยวจะพาเดินดูห้องที่เราอยู่วันนี้ก่อนตกแต่งดีมากบอกเลยว่าชอบมากๆเฮ้ย อะไรเนี่ยหนูทำอะไรอยู่
เรนนี่หาลิงอยู่ ลิง
อ๋อหาลิงอยู่
นี่ตรงนี้เขาเป็นเหมือนแบบว่าห้องพักใช่ไหมเราสามารถบอกทางโรงแรมให้จัดเป็นธีมได้ อันนี้ตกแต่งเป็น Happy Camper นะครับ เป็นการ set up ด้วยเต็นท์แบบ camping แล้วก็มีของเล่น เพื่อเติมความสนุกให้กับการมา staycation ของเราในวันนี้ ใช่ไหมคะ
Yeah.
แย่หรือเย่
เย้
<laughs> ถ้าอยากมีแบบนี้จองแค่ 500 เอง พาเดินดูห้องต่อ 2 ห้องนอนเป็นยังไง มีที่จอดรถนะครับเดินทางสะดวก น้องๆ เมื่อกี้ที่เขาบอกแนะนำอ่ะ ที่นี่ออกแบบเป็น modern เหมาะกับวัยรุ่นด้วย ครอบครัวด้วย ดีไซน์ที่นี่คือเก๋ มินิมอล มีมุมถ่ายรูปสวยหลายจุด นี่เป็นห้องน้ำ เปล่า <laughs> ทุกอยู่นะครับห้องนี้ นี่จะเป็นห้องนอน อันนี้ก็อีกห้องนอนหนึ่งเตียงคู่ king size นี้ก็มีทีวี ห้องน้ำก็ดูดี ทุกอย่างยังดูเรียบร้อยอยู่นะ เดี๋ยวเด็กๆน่าจะมาทำให้มันยุ่ง เละไปหมด
ไม่ฮะ My 3, 2, 1, draw a flower. Oh my.
นี่เป็นห้อง two bedroom corner suite เหมาะกับครอบครัวครับ ห้องนั่งเล่นกว้างขวาง มีโซนครัว แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศด้วยนะครับ
หลังเรามาบ่อยๆ
<laughs> ที่นี่มีฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยนะครับ
ด้านหน้ามีเซเว่น
เราลองมาพักดูสักคืนหนึ่งจะเป็นยังไง นี่เริ่มรู้สึก
รู้สึกว่าอยากอยู่อีกคืน
<laughs>
เด็กๆก็จะไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์กันนะคะ I'm not gonna play sliders.
I know, Mom. I feel happy. Like,
Are we gonna play a lot of things? นี่
พร้อม พร้อมเลย วิ่งเสียงลั่นโรงแรมเลย พร้อมยัง พร้อมยัง
ความแล้ว
One, two, three.
เอา ไปเร็ว
ไปตรงไหนอ่ะ
ฮะ นี่ไงสไลเดอร์ไง พร้อมยัง นี่ไงสไลเดอร์
What in the world?
พร้อม ไป เจ๋งมาก นะเดินหน่อย เดินไหลหน่อย เดินไหลหน่อย
ใช่ค่ะ
พร้อมไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย สนุกดีอ่ะ โอ้โหจีนดูแม่ดิ ตอนนี้แม่สนุกกว่าลูกอีก
ดูแม่อยู่ในจอ
แม่อยู่ในจอแล้ว โอ้มีคอมโบด้วย โอ้โห โอ้ย <laughs> เป็นไงบ้างครับวันนี้ ฮาร์เบอร์แลนด์เป็นไง ไม่ใช่ไอติม ฮาร์เบอร์แลนด์เป็นไง
I like to play the slider more than anything. I like to play the jumping. But I think the side what the will put a circle and the gangaba because
กลางกระบาด
they don't let anyone do together.
ไอติมไหลไอติมมันมีชีวิตใช่ไหมมันไหลออกมา
Okay?
ชอบไหมโรงแรมนี้ โรงแรมชื่ออะไรรู้ป่ะ
ปิดไฟแม่ค่ะ
นอนแม่เท้า
นอนมาทาวที่ฉันจะไปทำอะไรต่อ
เล่นต่อ
เล่นไหวเหรอ เฮ้ยทำหกหมดแล้ว
โอ้
หล่นใส่ตัว อะไรวะเหมือนเพนกวินในมาดากัสการ์เลยนะเมื่อกี้
เราเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราแวะเซเว่นซื้อหนมแป๊บหนึ่ง ดูความใกล้
แวะ มันต้องใกล้อยู่แล้วเพราะเซเว่นหน้าโรงแรมกับ
เมื่อกี้มีคนมากดออดนะคะ
สวัสดีค่ะนี่เป็นเซตตัว
สวัสดีค่ะ
Happy Camper นะคะ เราจะเซตเป็นตัว Turn Round เป็นกองไฟกับ hot chocolate มาให้น้องทานนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
โอ้โหน่ารัก
ขอบคุณนะคะ
จิมดูดิ มี hot chocolate ด้วยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมดที่เราทำมาวันนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาเด็กๆมาว่ายน้ำที่สระนี้นะครับ เป็นสระ Horizon 2 ชั้น 18 วิวแบบพาโนรามามองเห็นตึกรอบเลย ตอนนี้มันปิดละ ปิดทุ่มหนึ่งแต่มีบาร์มีอะไรเปิดอยู่
มาเช็คอินกันได้นะคะ
โอ้นี่คือหลับตื่นยังคะโอ้ง่วงโอ้ง่วง เดี๋ยวกินข้าวแล้วไปว่ายน้ำกันนะคะ นอนตื่นมาปุ๊บกลายเป็นชุดว่ายน้ำ ไปกินข้าวก่อน มีใครใส่ชุดว่ายน้ำเดินในโรงแรมบ้างไหม
มีพวกนักท่องเที่ยวอ่ะ
ชื่อร้านคือ Treat by เสน่ห์จันทร์เป็นอาหารไทย
มีผสม western นิดหน่อย ราคาก็ย่อมเยาสามารถทานได้อย่างสบายใจเลยค่ะ
เมื่อวานนี้มากินแล้วมื้อบ่ายๆอร่อยมากนะครับ แต่ตอนนี้เป็นตอนเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์ เอาเกี๊ยวน้ำถ้วยหนึ่ง เท่าไหร่ <laughs> โอ้โห อะไรมา เอาอะไรมา แบ่งพี่จินเปล่า แบ่งเปล่าลูก แบ่งเหรอ ไฟที่คางนี่มีมานานยังคะ ไฟที่คางมีมานานยังคะ ใช่นั่นแหละ
เดี๋ยวมันก่อน
<laughs> อันนี้เป็นแกง พ่อตักเหมือนอะไรแล้วว่ากลายเป็นร้านข้าวแกงแถวบ้านเราเลย
แต่มันดูน่ากินนะ อืม อร่อย
อร่อย แล้วก็นี่ตักไชโป๊กับกุนเชียงมา ตอนแรกตักมากินกับข้าว
อืม
ตอนนี้เริ่มอยากกินข้าวต้มเพิ่ม
เออ
<laughs> นี่จะว่ายน้ำไหวไหมเนี่ย
จริงๆไม่คิดว่าจะกินอาหารเช้าเยอะเลยใส่ช่วยน้ำมาเลย
ตุ๊กไม่กล้าว่ายเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวมันมีลูกอีกคน
มีตัวความวิจิพี่เรนนี่
ขอบคุณนะคะ Mixed Berry Smoothie ริมสระ อยากค้างคืน
ค้างคนเดียวอะ
ไม่บางทีแม่ก็ต้องการ alone time เนาะ ก็เป็นรางวัลให้ชีวิตก็มาหยอดที่นี่ให้อยู่คนเดียว
ไปละ ร้อนร้อนร้อนพื้นร้อน
ดูแม่มาแล้ว ตามมาแล้ว
กินตัวเตี้ย
จินตัวเตี้ยเกาะหมอนอยู่ ไม่ต้องกลัวจมหรอก จินเกาะได้จินเกาะตีน้ำได้
พ่อหนัก
ไม่หนัก
พ่อลองปล่อยดิ
นี่ไงปล่อยแล้วนี่ไงหนูลอยน้ำชอบอะไรที่นี่บ้าง
ฮาร์เบอร์แลนด์กับว่ายน้ำ
เดี๋ยวเราก็เล่นตรงนี้อีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดกลับบ้านแล้วเพราะว่ากลับบ้านก็ไม่ไกลก็ประมาณ30นาทีถึงบ้านเดินทางมาง่ายสะดวกมั่นใจว่าดีก็เป็นสระแบบ horizon pool ชั้น 18 วิวดีครับเป็น panorama view เลยรอบตัวเราใครสนใจพาครอบครัวมาเที่ยวก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่ Facebook โรงแรม Sinthornmidtown นะครับให้นี่บอกเบอร์โทรดีกว่า 02
02
796
796 8 9 10
ไม่ใช่ เอาใหม่บอกให้โรงแรมเขาหน่อยเร็ว02อะไร
02 796 8 8 8 8 8 8
เลย 02 796 8888 มาพักกันได้นะครับดีครับดีตอนนี้นะครับที่โรงแรม Sinthornmidtown มีแพ็กเกจห้องพัก Kid'sCation เพื่อเอาใจเด็กๆโดยเฉพาะและในแพ็กเกจก็จะรวมห้องพักบัตรเข้าฮาร์เบอร์แลนด์ฟรีด้วยนะครับเต็นท์ Happy Camper และเซตอาหารอร่อยให้ด้วยราคาหลังหักส่วนลดเราเที่ยวด้วยกันเริ่มต้นเพียงคืนละ 2,119 บาทเท่านั้นเองครับไม่ต้องขับไปต่างจังหวัดไกลๆลูกๆก็มีความสุขดูสิ เขามีความสุขง่ายมาก <laughs> นั่งอยู่บนหมอน
กดใจอย่างนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ และนี่บอกกับ